หยิบกับแกล้มของคุณมาให้พร้อม แล้วมากินคู่ไปกับเล่าเข้มๆครับ เล่าเข้มๆวันนี้ขอเสนอเมนูบัวน้อยกลับบ้าน จากกระแสนะครับที่มีกันมาอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของการพาบัวน้อยกอริลลาตัวเดียวในประเทศไทยออกจากสวนสัตว์พาต้านะครับเพื่อที่จะส่งตัวกลับไปยังบ้านเกิดที่เยอรมนี อันดับแรกอาจจะต้องขอเล่าเรื่องของบัวน้อยกอริลลาตัวสุดท้ายในประเทศไทยให้ฟังกันสักหน่อยก็แล้วกัน บัวน้อยนะครับเป็นกอริลลาเพศเมียถูกนำเข้ามาเลี้ยงที่สวนสัตว์พาต้าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 ตอนที่บัวน้อยอายุได้เพียง 3 ขวบเท่านั้น ก่อนหน้านี้สวนสัตว์พาต้าเคยมีกอริลลาอีกตัวหนึ่งเป็นกอริลลาหลังเทาชื่อว่าบาน่า แล้วแต่จะออกเสียงนะครับ ซึ่งเป็นเพศผู้และเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ด้วยวัยกว่า 40 ปี และหลังจากนั้นประเทศไทยก็ได้พาบัวน้อยเข้ามาโดยหวังว่าจะจับคู่กันเพื่อกันเป็นการเพาะขยายพันธุ์ แต่ว่าเป็นรักต่างวัย เนื่องจากบาวน่าแก่กว่าบัวน้อยมากทำให้ไม่คลิกกันนะครับ ก็ทำให้ไม่เกิดการผสมพันธุ์เกิดขึ้น หลังจากนั้นประเทศไทยได้เข้าร่วมอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือที่เรารู้จักกันว่าไซเตสทำให้ประเทศไทยไม่สามารถนำเข้ากอริลลาและสัตว์ป่าหรือพืชป่าอื่นๆที่อยู่ในบัญชีของไซเตสนี้ได้อีก ส่งผลให้บัวน้อยเป็นกอริลลาตัวสุดท้ายที่อยู่ในประเทศไทย จริงๆข่าวประมาณนี้เราก็เห็นกันแทบจะทุกปี กับเรื่องของการที่จะพาบัวน้อยออกมาจากสวนสัตว์พาต้า ซึ่งเป็นสวนสัตว์ลอยฟ้าอยู่บนอาคารนะครับ หลายคนเคยออกมารณรงค์กันว่าให้พาบัวน้อยเนี่ยลงมาอยู่ในพื้นดิน ลงมาอยู่ในสวนสัตว์เปิด ให้เขาได้สัมผัสท้องฟ้าสัมผัสตะวัน อันนั้นก็ว่ากันไม่ได้ เพราะว่าก็ถือว่าบางคนเขามีความคิดว่าการกักขังสัตว์เนี่ยมันมีปัญหา มันเป็นการกักขังจิตวิญญาณ มันเป็นการทำให้สัตว์ขาดอิสรภาพ ซึ่งยิ่งกับสัตว์กลุ่มไพรเมทแล้ว ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มาก ยิ่งทำให้เป็นประเด็นที่เปราะบางและอ่อนไหวนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่พอจะเล่าให้ฟังได้ในวันนี้ก็คือ ในประเทศไทยหรือแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีโรคประจำถิ่นโรคหนึ่งที่ชื่อว่าโรคไข้ดิน หรือชื่อภาษาอังกฤษคือโรคเมลิออยโดซิส จากเชื้อเบอร์โคโลเดเลียซูโดมาเลีย ซึ่งโรคนี้นะครับเป็นโรคประจำถิ่น ซึ่งมักพบในเขตร้อนชื้น ภาคอีสานก็มีการพบ ในมนุษย์ก็สามารถที่จะติดโรคนี้ได้ แต่ก็สามารถที่จะรักษาหายได้ แต่ในสัตว์นะครับ มีการรายงานว่ามีสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ยได้ตายเพราะโรคไข้ดินเนี่ยหลายเคส โดยเฉพาะในประเทศไทยก็มีหลายเคสมากเช่นเดียวกัน และยิ่งกับกอริลลา ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีมูลค่ามากนะครับและมีการเลี้ยงดูที่ยากและกอริลลาเนี่ยเขามีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกาซึ่งอาจทำให้กอริลลาเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันที่จะสามารถต้านทานกับโรคเฉพาะถิ่นของทางฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ได้ซึ่งก็เคยเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้กับสวนสัตว์ในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้กอริลลาฝูงหนึ่งต้องตายทั้งฝูงเพราะฉะนั้นสวนสัตว์พาต้านะครับจึงจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงบัวน้อยนะครับในอาคารนะครับโดยพัฒนาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศในการสร้างกรงของบัวน้อยเนี่ยเป็นกรง2ชั้นเป็นกรงเหล็กข้างในแล้วก็มีเป็นคล้ายๆโดมกระจกข้างนอกนะครับเพื่อป้องกันเสียงและป้องกันเชื้อโรคอยู่ในระบบปิดควบคุมอุณหภูมิอย่างดีและมีการทำความสะอาดพื้นที่เลี้ยงเนี่ยด้วยยาฆ่าเชื้อเช้าและเย็นเพื่อช่วยฆ่าเชื้อโรคที่จะอาจจะนำพาโรคมาสู่บัวน้อยก็เป็นได้นะครับและต้องบอกเลยว่าค่าดูแลบัวน้อยเดือนเดือนนึงเนี่ยตกเดือนละกว่าแสนบาทเลยทีเดียวและนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับของการที่สัตว์ป่าไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคเฉพาะถิ่นหรือโรคอื่นๆอย่างที่เราจะเห็นกันตามอุทยานนะครับว่าไม่ควรให้อาหารสัตว์ป่าหรือไม่ควรจับต้องสัตว์ป่าเพราะว่าการที่เราเข้าไปในเขตอุทยานเนี่ยเราอาจจะนำพาเชื้อโรคจากในเมืองหรือจากสัตว์เลี้ยงของเราเข้าไปติดกับสัตว์ป่าและอาจจะทำให้ฝูงของสัตว์ป่านั้นล่มสลายลงเลยก็เป็นได้ หากเราเปรียบเทียบบัวน้อยเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงตามบ้านอย่างเช่นสุนัขของเราแล้วก็ต้องบอกว่าบัวน้อยเนี่ยถูกดูแลอยู่ในสวนสัตว์มาตลอดชีวิตเรียกว่าสวนสัตว์แทบจะเป็นบ้านของมันแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นจากมุมมองของคนที่เลี้ยงสัตว์แล้วการที่เราเลี้ยงดูเขามาจนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเราต้องอาศัยความรับผิดชอบอย่างสูงและต้องเกิดความรักความผูกพันอย่างไรก็ดีบัวน้อยตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าอายุ33ก็ถือว่าเป็นกอริลลาที่แก่มากแล้วหากท่านใดที่คิดอยากจะช่วยเหลือบัวน้อยก็สามารถที่จะไปเที่ยวที่สวนสัตว์พาต้าเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระนะครับของสวนสัตว์พาต้าอย่างที่บอกไปว่าค่าใช้จ่ายของเขาต่อเดือนนึงเนี่ยกว่าแสนบาทโดยเขาเก็บค่าเข้าเพียงแค่80บาทเท่านั้นหรือท่านใดที่สนใจอยากจะบริจาคนะครับก็มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานในโลกเลยที่ดูแลนะครับและต่อสู้กับการอนุรักษ์กอริลลาในพื้นที่ในธรรมชาตินะฮะในแอฟริกาซึ่งต้องต่อสู้กับนายพรานและต้องต่อสู้กับการลดลงของพื้นที่อยู่อาศัย สุดท้ายนี้เรื่องราวของบัวน้อยจะลงเอยอย่างไรก็อาจจะต้องติดตามกันต่อไป เราก็ได้แต่หวังว่าเรื่องราวของบัวน้อยในครั้งนี้จะสร้างความตระหนักนะครับให้กับประชาชนทั้งภาครัฐและเอกชนซึ่งให้เขาหันมาสนใจในเรื่องของสวัสดิภาพของสัตว์หรือ Animal Welfare ว่าไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์หรือว่าสถานที่ดูแลสัตว์โรงพยาบาลสัตว์ในทุกๆที่นะครับและสุดท้ายนี้เรื่องบัวน้อยจะเป็นอย่างไรต่อไปจะมีการส่งกลับเยอรมันหรือไม่หรือสวนสัตว์พาต้าจะไม่ยอมหรือเรื่องราวนี้จะวนมาอีกครั้งในปีหน้าก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป สำหรับวันนี้เล่าหมดซะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ